สวัสดีครับ พี่น้องครับพบกับเนหล่มสักนะครับ วันนี้ผมต้องวิ่งซื้อพระทั้งหมด 3 เจ้านะครับ เจ้าแรกเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้พระอะไรฝากติดตามนะครับ เนหล่มสักคนจริงพระแท้
ติดตามอยู่นะ
อ๋อโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็ได้ของที่ถูกใจนะครับ อันนี้เป็นพระยันต์หลวงพ่อทบนะครับ แล้วก็ฝากขอบคุณพี่นะครับ ใช้เงินได้เลยนะพี่นะ
ครับ
แล้วก็มีอะไรก็ส่งมาขายครับ
ได้ครับ
เฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องบ้านๆ feel บ้านๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ สวยงาม เรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องหนึ่งคนหนึ่งรายขอบคุณที่นึกถึงกันนะครับ อันนี้จ่ายเงินเรียบร้อยที่หน้างานนะครับ อันนี้เป็นพระยันต์หลวงพ่อทบดูอักขระยันต์สิเข้มขลังเหลือเกิน ฝากติดตามนะครับ เนหล่มสักคนจริงพระแท้รับเช่าเหมาพระบ้าน พระเครื่องที่บ้านท่านนะครับ อยากเปลี่ยนเป็นเงินสดให้นึกถึงผมนะครับ เนหล่มสักคนจริงพระแท้ขออนุญาตฝากเบอร์โทรนะฮะ 086 966 8544 ID Line นะครับ ส่งรูปมาประเมินราคากันนะ 065 756 5995 ไปคิวที่ 2 ลุย พี่น้องครับ เนหล่มสักนะฮะ คนจริงพระแท้รับเช่าเหมาพระบ้านนะครับ พระเครื่องที่บ้านท่าน กลัวลูกหลานไม่เห็นค่า เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันใจครับ ติดต่อเนหล่มสักคนจริงพระแท้ขอบคุณครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ บริษัทตลาดสดเทรดดิ้ง เพื่อนคู่คิด มิตรคู่ค้า